อวดคอมโบ อี พี สิบสี่ ก็มากันเรียบร้อยนะครับผมสำหรับอวดคอมโบ อี พี สิบสี่ ของเราเห็นน้องๆขอกันเข้ามาเยอะมาก พี่ก็เลยจัดให้ในทันทีด้วย อี พี นี้มีผู้เข้าประกวดถึง สิบแปด คนด้วยกัน เรามาดูกันว่าคอมโบของใครจะได้อันดับหนึ่งของ อี พี นี้กัน ก่อนจะไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย Lemon Shop ร้านบริการเติม Robux ราคาถูก พร้อมทั้งรับกด game pass Blox Fruits King Legacy Blade Ball Sorcerer Battleground Strongest Battleground และ map ดังๆอีกมากมาย รวมไปถึงการรับฟาร์มไอเทมในเกม ก็มีด้วยเช่นกัน ถ้าน้องๆสนใจก็ทักไปได้เลยที่แฟนเพจ Lemon Shop เติมถูกเติมไว ใส่ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาผมมาดูคนแรกกันเลยดีกว่านะครับผมมาคนนี้เล่นไซตามะนะครับผมตบสามรวบด้วย skill สองแล้วก็ย่ำกระหม่อมงัดขึ้นมาด้วย skill สี่ตบด้วย skill หนึ่งทันที คนถัดมาครับผมมาลูฟี่หมวกฟางครับผมคนนี้เล่นทัสมากินะครับผม เอ็ม วัน หนึ่ง สอง สามจับด้วย skill สองแล้วก็ เอ็ม วัน ตามไปครับผม ตามด้วย skill สามจังหวะนี้รอ เอ็ม วัน หนึ่ง สอง สามได้ออกแดดอ้อมหลังอีกทีนึง ดึงกลับมาด้วย skill หนึ่ง ย่ำกระหม่อมไหมยังไม่โดนครับผมโดนขัด uppercut เอายังไงครับผมจังหวะนี้ ต่อยหนึ่งต่อยสอง เป่า skill สองไปครับผมแดดหน้าต่อยเรียบร้อย คนถัดมาครับผมคนนี้เล่นไซตามะนะ ยังไงครับผมจังหวะนี้โดนบล็อกไหมต่อยหนึ่งต่อยสองรวบด้วย skill สองครับผมตบสาม ขึ้นมาด้วย skill สี่ครับผมดักต่อยหนึ่งสองสามตบด้วย skill หนึ่ง ครับผม คนถัดมาครับผมคนนี้เล่นกระบองเหล็กนะมา กระบองเหล็กไม่ค่อยเห็นคนเล่นเท่าไหร่นะครับผมจังหวะนี้เปิดด้วย skill สอง อัดหน้าไปครับผมตวัดขึ้นมาด้วย skill หนึ่งจังหวะนี้ตบสามลงมา เอ็ม วัน หนึ่ง สอง สามทุบลงพื้นแดดออกงัดด้วย skill สี่ตามมาผมจังหวะนี้ตบไป เอ็ม วัน หนึ่ง สอง สามเรียบร้อย คนที่ห้าครับผมคนนี้ มา เอ็ม วัน หนึ่ง สอง สาม skill สี่ลอยไปผลักครับผมแดดหน้าต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามผลักไปหุบด้วย skill สามครับผมจังหวะนี้รอจังหวะหนึ่งสองสาม แล้วก็ดึงกลับมาครับผมเป่าด้วย skill สอง โอ้โหอย่างแรง คนถัดมาครับผมมาคนนี้เล่นไซตามะนะโอ้โหไซตามะนี่ดูเหมือนจะเป็น meta หรือเปล่านะผมตบสามลงไป งัด skill สี่ขึ้นมาต่อยดักหนึ่งสอง สามตบ skill สอง งัดขึ้นแล้วตบด้วย skill หนึ่ง โอ้โห คนถัดมาคนที่เจ็ดครับผมแดนหน้าต่อยหนึ่งต่อยสองจับด้วย skill หนึ่งอัด wall ครับผมอย่างวันนี้ จับ skill สองทันทีครับผมแล้วก็เหยียบด้วย skill สามเรียบร้อยไปเลยครับผมโอ้โหอะไรกันครับนี่เฮ้ย กด emote ด้วยเฮ้ย มาผมคนที่แปดนะผมจังหวะนี้ อ่าตอมิกซัมไรเปิดด้วย skill หนึ่งครับผมรอเคาน์เตอร์ได้ครับผม เอ็ม หนึ่ง สอง สามย่ำกระหม่อมลงมางัดด้วย skill สองขึ้นมาครับผมยังไม่แตกนะจังหวะนี้งัดสามเรียบร้อยไปเลยนะครับผมอ่ะคนที่เก้าครับผมคนนี้กระบองเหล็กนั่นเอง ทุบลงพื้น dash ออกจับ skill สี่งัดกระชากคอเสื้อขึ้นมา dash ตามต่อยหนึ่ง สอง สาม สี่ งัดครับผมแล้วตบด้วยสามอุ้ยวอ combo เอ้ย เอาเรื่องจัด skill สองจับต่อได้เฉยเอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เอ็ม หนึ่ง สอง สามย่ำกระหม่อมลงจังหวะนี้โอ้โหเขาออกก่อนครับผมบล็อกแล้วก็ตามด้วย เอ็ม หนึ่ง สอง สาม งัดขึ้นมา finisher ไปเลยนะผมจังหวะนี้ คนที่สิบครับผม แต่หน้าต่อยหนึ่ง สอง สามตบสามล่วงลงไปงัดขึ้นมา skill สี่ ragdoll dash ตามครับผมจังหวะนี้ เอ็ม หนึ่ง สอง สามรวบ skill สองงัดขึ้นแล้วก็ตบด้วย skill หนึ่ง อย่างแรง คนที่สิบเอ็ดครับผมอะ dash หน้าต่อยหนึ่งต่อยสองรวบสองตบหนึ่งสองตบด้วย skill สามย่ำกระหม่อมงัดขึ้นมาด้วย skill สี่ตบหนึ่งตบสอง dash ออก dash เข้าต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามตบด้วย skill หนึ่งเรียบร้อยไปเลย คนที่สิบสองครับผมคนนี้มา เอาไงครับผมจับด้วย skill หนึ่งก่อนนะครับผมจังหวะนี้โดนจับนะไม่ใช่จับเขา หาจังหวะครับผม เอ็ม หนึ่ง สอง สามทุบลงพื้น งัดขึ้นมาครับผม skill หนึ่งตามด้วย skill สอง ยังไง เอ็ม หนึ่ง สอง สามย่ำกระหม่อม dash ออกแล้วก็จับขึ้นมาด้วย skill สี่ครับผมกระชากคอเสื้อมาแล้วก็ตบด้วย skill สามโอ้โห เอ็ม หนึ่ง สอง สามย่ำกระหม่อมไม่โดน คนถัดไปครับผมจังหวะนี้เล่นกาโร่นะ dash หน้าใส่เอ้าหลอกเคาน์เตอร์ได้ครับผมจังหวะนี้ เอ็ม หนึ่ง สอง สาม เสีย ragdoll ไป ต่อยดักหนึ่ง สอง สามจับ skill หนึ่งครับผมจังหวะนี้ เกี่ยวโต combo ครับผมจังหวะนี้ทุบลงพื้นเหยียบสามขึ้นมางัดครับผม dash อ้อมหลังจังหวะนี้เก้าวิ combo ต่อเนื่อง โอ้โหยังไม่โดน คนที่สิบสี่ครับผมอ่า อ้าวคนนี้เล่นไซตามะรวบสองงัดขึ้น เสีย ragdoll ไป เอ็มหนึ่ง สอง สามย่ำกระหม่อมงัดขึ้นมาด้วย uppercut ครับผมต่อยหนึ่งต่อยสอง dash ออก dash เข้าครับผมต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามงัดขึ้นแล้วก็ตบด้วยสาม dash ตามต่อยต่อยได้เฉยเอ้ยงัดด้วย skill สองครับผมอย่างวันนี้ตบด้วย skill หนึ่ง คนที่สิบห้าครับผมจังหวะนี้ ยังไงหาจังหวะเข้าทำครับผมเอายืนมองหน้ายืนมองหน้าโดนย่ำกระหม่อม ไม่โดนครับผมจังหวะนี้ dash หน้ามาโดนบล็อกต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามจับ skill หนึ่งครับผมเหยียบสามขึ้นมางัด dash อ้อมหลังต่อยหนึ่งต่อยสองจับด้วย skill สอง finisher ไปเลยนะครับผมจังหวะนี้ คนที่สิบหกครับผมมา คนนี้เล่น จีนอตนะ เอ็ม หนึ่ง สอง สาม จับ skill หนึ่งครับผม เอ็ม หนึ่ง สอง สาม อีกเป่า skill สองแดนหน้าชนหนึ่ง สอง สามเป่าอีกครั้งแล้วก็ตามด้วย skill สี่ครับผมอย่างวันนี้ แดดวนรอไม่โดนนะผมจังหวะนี้เอ้าโดนเฉย เอ็ม หนึ่ง สอง สาม เป่าแล้วก็ยิงสามเข้ามาครับผม แดดหน้าไม่โดนจังหวะนี้ เอ็ม วัน ไม่ เอ็ม วัน ครับผม skill หนึ่งดักไปเลยครับผมเป่าสอง คนที่สิบเจ็ดครับผมมา ยังไง หาจังหวะครับผมแดดอ้อมหลังไม่โดน อืมย้ำกระหม่อมเอาโดนเฉยงัดขึ้นมาครับผม แดดตามรวบ skill สองครับผมหนึ่ง สอง สามตบสาม slow แล้วก็ตบด้วย skill หนึ่ง ดีสิบแปดนะครับผมคนนี้ ต่อยครับผม เอ็ม หนึ่ง สอง สาม ทำให้ศัตรูเสียแดกดอไปเอา เอ็ม วัน ขัดได้ครับผมหนึ่ง สอง สามย่ำกระหม่อมเหยียบสามขึ้นมาต่อยหนึ่งต่อยสองต่อยสามทวิต combo แดดรอบหลังต่อยหนึ่งต่อยสอง ต่อยสามแล้วก็จับด้วย skill สอง เฮ้ยวนตบ เอ็ม วัน หนึ่ง สอง สามจับด้วย skill หนึ่งเรียบร้อยไปเลยครับผมจังหวะนี้ หล่อเท่ ก็ครบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับอวดคอมโบทั้งสิบแปดคนนะครับผมเรามาดูกันว่าใครจะได้อันดับหนึ่งของ อี พี นี้กันนะครับผมมาเริ่มกันเลยคนที่ได้อันดับหนึ่งของ อี พี นี้พี่ให้น้องน้องลีน่าจังนั่นเองนะครับผมโอ้โหคอมโบสุดหล่อเท่ของเราตึงๆกันไปเลยนะครับผมอย่างวันนี้มาคนที่ได้อันดับสองของ อี พี นี้นะครับผมพี่ให้น้อง น้อง ไอติมนั่นเองนะครับผมก็ยินดีด้วยสำหรับอันดับที่สองนะครับ ส่วนอันดับที่สามนะครับผมพี่ให้น้องสกายก๊อตนั่นเองนะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับสามอันดับของพี่นะครับผมสุดยอดมากนะครับผมถ้าน้องๆชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วยเจอกันใหม่ อี พี หน้า